สวัสดีครับชาวเด็กหอนะฮะ นี่มื้อนี้ได้อันปลาเขาเรียกอะไรเป็นปลาจาระเม็ดน้ำจืด นะฮะปลาจาระเม็ดน้ำจืด2โต40 บาท ไม่ได้แพงนะ40 บาทนี่ ได้มา2ตัวนะครับแล้วก็เราก็จะ ทำเมนูง่ายๆกันแล้วกันเนาะนะฮะ ทำเป็นปลาอบกรอบแล้วกันนะครับใส่น้ำมันพืชหน่อย ให้เนื้อมันมีความมันวาวฉ่ำวาวนะฮะแต่มันไม่เลี่ยนหรอกเพราะว่า เราใช้การ อบเอาอันนี้ใส่เห็นยังเนี่ย มันเหลือ <laughs> มันเหลือไปพี่น้องใส่ให้แต่งกลิ่นขึ้นมาซื่อล่ะนะไม่เสียหายหรอกนะฮะใส่ไปเพิ่มแต่งกลิ่นกระเทียมขึ้นมาหน่อย นะฮะเอาโอเค ปรุงรสด้วย เกลือนะเกลือกับน้ำตาลแค่นั้นพอนะฮะน้ำตาลไม่ใส่ก็ได้ใครชอบไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ นะฮะผมก็จะใส่นิดนึงนะฮะใส่น้อยนึงว่าพี่น้องนะครับมื้อนี้กินกับข้าวเจ้าเด้อยากให้มันมีรสหวานขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะนี่เกลือกับน้ำตาลแค่นั้นแหละซีอิ๊วขาวไม่ได้ใช้ใช้แค่นี้พอ นะฮะแล้วก็คลุกเลยนะฮะหมัก นี่ หมักไปนะฮะ ให้มันซึมเข้าเนื้อ ให้พวก เกลือพวกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยซึมเข้าเนื้อนะครับ นะครับพอหมักเสร็จทีนี้เราก็จะใช้เหมือนเดิมนะฮะ airfryer หรือที่เรียกว่าหม้ออบลมร้อนฝาอบลมร้อนนั่นแหละนะครับตัวนี้ เหมือนเดิมนะฮะตั้งอุณหภูมิไว้250องศา นะครับแล้วก็เวลาเราจะเอาสัก20นาทีเป็นไง นะก็ดูไปเรื่อยๆนะเวลาอาจจะไม่แม่นนะฮะ ก็จะเอาปลาของเราเนี่ยนะครับลงไปที่ airfryer ของเรานั่นเองครับท่านผู้ชมทั่วโลก เดี๋ยว แบบนี้ไหมนี่เนาะนะครับตัวใหญ่อยู่นะ อ่ะเอาน้ำราดลงไปหน่อย <laughs> นะครับไม่คาวหรอกอันนี้มันรีดอะไรได้ดีอยู่มันรีดความชื้นรีด คาวปลาได้ดีอยู่พวกนี้นะฮะนี่ นะครับง่ายๆนะครับกดปุ่ม นะครับตัวเวลามันก็จะขึ้นใช่ไหมฮะเวลาขึ้นแล้วก็ ตั้งเวลาเลยจะเอากี่นาทีแล้วก็กะเอานะฮะบางทีก็ไม่แม่นอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ อ่ะสัก20นาทีเนาะนะครับไปจวดนะครับแล้วก็นั่งรอ เราจะมาดูที่ว่าผลที่ออกมาเนี่ย หน้าตาสีสันจะเป็นอย่างไรเกี่ยวกับ ปลาจระเม็ดน้ำจืดอบ แบบไม่กรอบนะฮะ กรอบเกินไปมันก็ไม่อร่อยต้องแบบฉ่ำๆหน่อยนะฮะโอ้ยควันขึ้นหุยๆว่ะพี่น้อง <laughs> อะไรกันเนี่ยควันขึ้นหุยหุยอ่ะโอเคประมาณนี้ นะฮะจากนั้นก็ เอาไปใส่จานนะใส่จานเสร็จจากนั้นก็ไม่พออีกนะเราก็ต้องหั่นพริกใส่หน่อยเพิ่มรสชาติขึ้นมาหน่อยบีบมะนาวใส่ก่อน นะครับนี่ ให้มันมีความซู่ซ่าดึงดังปึงปัง <laughs> นะครับมะนาวนะครับมะนาวน่าจะหน่วยหนึ่งนะพ่อพี่น้องเนาะ พอได้มะนาวแล้วก็เราก็ใส่น้ำปลาไหมมะนาวน้ำปลาแล้วก็พริกป่นไม่ใช่พริกหั่นพริกซอย นะฮะนี่พริกซอยลงไปเพิ่มความเรียกนะพิเศษในรสชาติขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ แล้วก็ น้ำปลาสักหน่อยหนึ่งไหมหรือปลามีความเค็มอยู่แล้วเนาะ น่าจะนั้นเอาน้ำปลาหน่อยนิดนึงก็แล้วกันนะฮะเหยาะลงไปในข้าวอ่ะเหยาะให้โดนตัวข้าว นะครับประมาณนั้นนิดเดียวพอนะครับแล้วมันจะเค็มเกินเพราะว่าปลาเราหมักใส่เกลือมาแล้ว นะครับจากนั้นเราก็จะได้ปลา อย่างนี้นี่เอง
ก็อาจจะดูไม่ดีหน่อยนะแต่ว่า มันก็ประมาณนี้แหละนะฮะเดี๋ยวเราก็ จะเริ่มชิมดูกับ ปลาอะไรนะ ปลา <laughs> จระเม็ดน้ำจืดหรือฮะปิรันย่า มันเป็นชนิดเดียวกันกับ ไม่ใช่มันเป็นอะไรนะ ชนิดเดียวกันกับปิรันย่านะแต่ว่าบ้านเราเขาเรียก จระเม็ดน้ำจืดนะฮะ อะไรก็ใส่ทุกอย่างแล้วนะฮะปลาก็ปรุงตามที่ในคลิปนั่นแหละนะฮะ ใช้มือไหมต้องใช้มือนะฮะกินต้องแซ่บต้องใส่มือนี่เลยครับ จ้วงขึ้นมาเลย นี่ จ้วงเนื้อขึ้นมาเลย หยุมกับข้าวหยุมกับข้าว ปลาอาจจะไม่สดนะฮะ อาจจะเป็นปลาที่แบบก็ยังว่าแหละ ซื้อเขาแบบ ซื้อแบบเขาชำแหละมาแล้วนะฮะมันไม่สดแต่ว่า ไม่เป็นไร ลองใหม่ อาจจะไม่หวานอาจจะไม่ได้อะไร รู้แล้ว มันมีรสของ มะนาวเปรี้ยวหน่อยเหมือนของบูดอะแต่ว่า เรา บีบมะนาวใส่แล้วก็น้ำปลาใส่ ก็เป็น ข้าวปลาแกะ ข้าวปลาแกะ แต่เป็นปลาจาระเม็ดไม่ใช่ปลานิลแค่นั้นเอง รสชาติ ของปลาจาระเม็ดน้ำจืดที่จริงคน บ้านเราอาจจะไม่คุ้นนะฮะ แต่ว่า กินได้ อร่อยเหมือนกัน ถ้าทอดเนี่ยใส่น้ำมันเยอะๆนะฮะ อาจจะ ดีกว่านี้นะฮะทีนี้เราใช้ airfryer ช่วยได้ airfryer ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง นะฮะ อย่างน้อยก็กลิ่นคาวไม่มีกลิ่นคาวไม่มี กรอบอยู่นะ วายกรอบอยู่นะ กับเมนูที่ชื่อว่า ปลาจาระเม็ดน้ำจืด <laughs> ปลาจาระเม็ดน้ำจืดแกะวาซาน แสบปวดคำโปม